ส่วนที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จัดชุดลาดตระเวนเฝ้าระวังความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวและสัตว์ป่าโดยเฉพาะช้างนะคะที่ปีนี้พบว่าออกหากินเร็วกว่าปกติค่ะ ช้างป่าแม่ลูกเดินหาอาหารริมถนนในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่โดยมีช้างเพศตัวผู้ ขออภัยนะคะช้างเพศตัวผู้ตัวใหญ่ซึ่งคาดว่าเป็นพ่อช้างเดินอยู่ใกล้กันโดยไม่มีอาการเกลี้ยกล่อมหลังจากผ่านไป สามสิบ นาทีช้างป่าก็เดินเข้าข้างทางเพื่อให้รถผ่านสร้างความตื่นเต้นให้กับนักท่องเที่ยว ปกติช้างป่าจะออกมาหากินตามถนนในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ประมาณเดือนธันวาคมแต่ปีนี้พบว่าเร็วกว่าปกติสัตวแพทย์บอกว่าเกิดจากการที่ช้างเข้าสู่ฤดูผสมพันธุ์เร็วเพราะป่ามีแหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์และคาดว่าประชากรช้างบนเขาใหญ่เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่มี สองร้อยห้าสิบ ตัวมาเป็น สี่ร้อย ตัวแล้ว
โดยเราอ้างอิงจากอัตราการ เสียชีวิตการพบซากช้างกับอัตราการพบลูกใหม่ๆที่เกิดขึ้นที่เราพบ อยู่เป็นประจำเนี่ยเพราะว่าอัตราการออกลูกใหม่ๆเนี่ย มันมีเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นบทสรุปของตัวบ่งบอกที่ว่า สภาพเขาใหญ่เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ แหล่งน้ำแหล่งอาหารเพียงพอนะฮะทำให้การเพิ่มประชากรของตัวช้างป่าเนี่ยมันเพิ่มได้ขึ้นมันเพิ่มขึ้นได้อย่างเห็นได้ชัด
ขณะที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ออกลาดตระเวนดูแลรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยวทั้งกลางวันและกลางคืนโดยเฉพาะเส้นทางต่างๆก็จะมีชุดคอยเฝ้าระวังความปลอดภัยสัตว์ป่า
เป็นชุดลาดตระเวนเป็นสายตรวจรถจักรยานยนต์เป็นสายตรวจ รถยนต์นะครับคอยดูถ้าถ้าเกิดมีเหตุช้างป่าออกมาก็จะมีเจ้าหน้าที่เราคอยกันนะครับไม่ให้ช้างป่าออกบริเวณที่นักท่องเที่ยวได้พัก
ในช่วงวันหยุดยาวติดต่อกันนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อย่างคึกคักเพราะมีอากาศเย็นสบายอุณหภูมิช่วงกลางคืนประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียสบ้านพักจึงถูกจองเต็มทั้งหมดรวมทั้งจุดกางเต็นท์บริเวณลานกางเต็นท์ลำตะคองและลานกางเต็นท์ผากล้วยไม้ก็แน่นขนาดเช่นกันค่ะ